สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ มาดูกันว่า วันนี้คุณได้การ์ดอะไรบ้าง สำหรับ topic ในวันนี้ของเราก็คือว่ามีความจริงแท้อะไร Authenticity นะคะ ในใจคุณที่รอการเปิดเผยให้คุณมองเห็นความสำคัญ อยู่ตอนนี้นะคะสำหรับ การ์ดที่ใช้ในวันนี้ชื่อการ์ด Home ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าการ์ด Home บอกอะไรเราบ้าง ความจริงแท้ในใจคุณคุณได้การ์ดใบนี้นะคะ การ์ดนี้ชื่อว่า forgiveness เป็น uh, forgiveness หมายถึงการให้อภัยนะคะ ลองดูในรูปว่า อะไรคือการให้อภัย ถ้าดูจากในนี้ก็คือเหมือนกับเป็นผู้หญิงที่นั่งอยู่แต่ภายในตัวเขามีคนซ้อนอยู่ข้างในเยอะแยะมากมายนะคะ อาจจะเป็นตัวเราตัวของคุณเองที่ มีหลาย มุมอยู่ในตัวของตัวเองอยู่ข้างในนะคะ มีทั้งมุมที่เป็น เด็กน้อย มีทั้งคนที่เป็นร่าเริง มีทั้งตัวเองที่ต้องมีความรับผิดชอบเป็นผู้ใหญ่ต่างๆนานา หรือว่าอาจจะมีสายตาที่คอย เฝ้ามองคุณ มีความคาดหวังในตัวของคุณ จากการ์ดรูปนี้นะคะ ทีนี้ลองดูซิว่า energy ของคุณเป็นยังไง ไพ่ประกอบคือขึ้นเหมือนกับว่าเออที่ผ่านมาในอดีตคุณอาจจะเคยโดน ทำร้ายรังแก คุณอาจจะเคยเป็นเหยื่อ หรือว่าถูกเอ่อคนโกง คนที่คิดที่จะแบบเออคิดไม่ดีกับคุณ โดยที่คุณไม่ทันได้ระวังตัว หรือว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาทำให้คุณแบบว่า รู้สึกแบบ จำเป็นต้องดิ้นรนหรืออาจจะทำอะไรไม่ดีบางอย่างไป จริงๆแล้วเนี่ยไพ่อีกส่วนหนึ่งที่ขึ้นมาคือขึ้นได้ดีเหมือนจะให้กำลังใจคุณเลยนะคะว่าจริงๆแล้วคุณมีเพื่อนแท้อยู่นะ แล้วก็คุณสามารถที่จะปรับทุกข์พูดคุยกับเขาได้เหมือนอย่างรูปใบนี้เนาะ เวลาที่คุณมีปัญหาอะไรเพื่อนจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคุณได้มากที่สุดนะคะ งานการของคุณก็ดีนะ อันเนี้ยมันเหมือนกับว่า the best เลยคือการทำงานของคุณไม่ว่าคุณจะกำลังทำงานอะไรอยู่ นี่คือสิ่งที่ดีที่ ที่เป็นอีก part หนึ่งที่อยากให้คุณ ให้อภัยดูเหมือนว่าอันนี้นะคะเป็นการ์ดของการให้อภัยในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเจอเรื่องราวที่ไม่ดีเหตุการณ์ที่ เอ่อเป็นความทรงจำ ที่แย่ๆของคุณนะคะการ์ด Home ที่บอกว่า ขอให้คุณให้อภัยสิ่งเหตุการณ์เหล่านั้นแล้วมองหาในแง่ดี บางคนอาจจะต้องมีมีรูปนี้ขึ้นด้วย <laughs> เป็นรูปของการแบบ ปลงปล่อยวางใช้ธรรมะในการเยียวยาเยียวเยียวยาเยียวรักษาใจของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ขอให้ คุณ ลองคิดในแง่มุมที่ดี แล้วก็ให้อภัยกับสิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานี้นะคะ ขอให้คุณมีความสุข แล้วก็มีจิตใจที่เบิกบานเข้มแข็ง แล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ มาดูกันว่าคุณได้การ์ดอะไร topic ของเราในวันนี้ก็คือว่ามีความจริงแท้อะไรในใจคุณที่รอการเปิดเผย แล้วรอให้คุณยอมรับ หรือว่าให้ความสำคัญใน ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณได้ไพ่นี้เราใช้การ์ดที่ชื่อว่า Home นะคะ เป็นการ์ดที่เหมือนกับกลับมาดูแลใจตัวเองที่เป็นเหมือนบ้านที่อยู่ในใจของเรานะคะ คุณได้ภาพนี้ เป็นภาพที่ชื่อว่า มองเห็นไหมเอ่ย Freedom จากรูปแล้วดูเหมือนว่า ถ้าคุณมองภาพคุณจะเห็น ไม่รู้เห็นหรือเปล่า <laughs> เห็นคนคนหนึ่งคนที่เป็นเงาดำๆกำลังถือกระเป๋า เขากำลัง เดินออกมา หรือเขากำลังเดินเข้าไปในบ้าน ถ้าเป็นคุณคุณคิดว่าเขาเดินเข้าหรือเดินออก <laughs> แต่ว่ามันเหมือนกับเขากำลังต้องการจะหลีกหนีต้องการอิสระอะไรบางอย่างนะคะ ลองดูซิว่าคุณต้องการอิสระอะไร ถ้าดูจากหน้าไพ่แล้วดูเหมือนว่าคุณ มีความกังวลเนาะในเรื่องของ ครอบครัวไหมอ่ะ ดูอันนี้ก็เป็นเรื่องของครอบครัวบุตรหลานบริวาร เอ่อ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้มันเป็น เป็นงานแต่งงาน อนาคต การมีชีวิตใหม่ การมีครอบครัวใหม่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของ การบวชเนอะ ก็เป็น เป็นงานที่เหมือนกับเป็นงานของคนในครอบครัว มันขึ้นในแง่ของครอบครัว คุณอาจจะกำลังเป็นห่วงในเรื่องของครอบครัวอยู่นะคะ จนอาจทำให้เครียดได้ คุณอาจจะ มีภาวะเครียดจากสิ่งนี้ก็ได้นะ เลยไพ่เลยบอกว่าขอให้คุณช่วย ปลดปล่อยตัวเองจากความเครียดอันนี้หน่อย จริงๆแล้วอ่ะมันมี มันมีหนทางในการที่จะ หาสมดุลอยู่นะ นี่มันเป็นเหมือนรูปของตาชั่ง มีการก้าวเดินขึ้นไปข้างบน มีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวหรือไปในทางที่ดี ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ของการหาสมดุลนั้นๆนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานกับเรื่องครอบครัว คุณอาจจำเป็นต้องหาสมดุลของ ชีวิตส่วนตัวคุณเองด้วยก็ได้ work life balance หรือคุณอยากจะมีโลกส่วนตัวของคุณ คุณเลยขึ้น <laughs> ภาพเลยขึ้นว่า ความจริงแท้ในตัวคุณ authentic authenticity ตอนนี้ ก็คือ freedom คุณอาจจำเป็นต้องเอ่อปลดปล่อยตัวเองจากความเครียดและหาสมดุล เพื่อที่จะทำให้คุณเป็นอิสระอย่างแท้จริงนะคะ อาจจำเป็นต้อง อืม ขึ้นรูปเหมือนแบบ ทำบุญทำจิตใจให้มีความสุขนะ หรือคุณมีความห่วงกังวลกับ สิ่งที่มองไม่เห็น บรรพบุรุษหรือญาติที่ล่วงลับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีพิธีกรรมทางศาสนาขึ้นสองอันเนอะก็เป็นไปได้ว่า ถ้าคุณไปทำบุญแผ่เมตตาให้เขาก็จะทำให้จิตใจของคุณมีความสุขสบายขึ้นนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มสอง Freedom ค่ะ ขอให้คุณมีจิตใจของคุณมีความเข้มแข็ง เข้มแข็งเบิกบานและมีความสุข แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามเรามาดูกันว่าวันนี้คุณได้การ์ดอะไรบ้างนะคะ หัวข้อของเราในวันนี้คือความจริงแท้อะไรในใจคุณที่รอการเปิดเผยและรอให้คุณเห็นความสำคัญอยู่แต่ตอนนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่สามคุณได้การ์ดตัวนี้ค่ะเราใช้สำหรับการ์ดที่ สืบค้นความเป็น Authenticity ในตัวคุณเราใช้การ์ดที่ชื่อว่า Home เนี่ยนะคะ Home คือคำว่าบ้านเนอะมันมีความ เป็นการ์ดที่ใช้ในการสืบค้นสิ่งที่อยู่ในใจเหมือนกับ บ้านที่อยู่ภายในใจของเราเป็นที่พักพิงของเรานะคะ ก็ คุณได้คำนี้ค่ะ simplicity หรือความเรียบง่ายเนาะความเรียบง่ายอะไรลองดูซิว่าไพ่ประกอบของคุณขึ้นอะไรบ้าง ดูเหมือนว่า ดูจากหน้าไพ่แล้วคุณเครียดกับการทำงานหรือเปล่าคะคุณเป็นคนนี้หรือคุณเป็นคนนี้ <laughs> ไม่แน่ใจนะ แต่ดูแล้วมันเหมือนกับว่ามันมีความเครียดในที่ทำงานคุณอาจจะได้รับคำสั่งหรือคุณอาจจะแบบว่าจำเป็นต้อง เป็นเจ้าคนนายคนแล้วก็ <laughs> ดุด่าลูกน้องอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่ามันมีความเครียดของการที่แบบ คุณกำลังรอคุณเหมือนความรู้สึกเหมือนโดนกักขังอะโดนมีความเศร้ารอวันที่อยากจะออกหรือมีการขีด นับวันเวลานับคืนวันเมื่อไรจะถึงเวลาที่จะได้ ออกจากสิ่งนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะเหมือนแบบผ่าตัดทำศัลยกรรมเลยอะ แบบว่า จาก ฝั่งนี้เป็นหญิงสาวสวยฝั่งนี้เลยนั่นคือการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง พอดูแล้วมันเหมือนกับว่าคุณต้องการที่ถ้าถ้าดูตรงนี้เป็นเรื่องงานนะมันเหมือนกับว่าคุณอยากจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ความร่วมมือใหม่ๆความสำเร็จใหม่ๆที่เกิดขึ้นอาจจะอยากทำธุรกิจใหม่ๆแล้วก็อยากให้มันสำเร็จอ่ะมันดูเหมือนมีความว่าคุณอยากจะมีความ ภาคภูมิใจกับสิ่งที่คุณทำมีความสำเร็จไม่แน่ใจว่า งานที่ทำปัจจุบันมันอาจจะยังรู้สึกไม่ ไม่ใช่ไม่เติมเต็มความในใจของคุณอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ ไพ่ ที่ ไพ่โฮมนะคะก็บอกว่า คุณได้คุณคุณจับได้คำนี้นะ simplicity คือความเรียบง่ายเหมือนกับว่าจริงๆแล้วความเรียบง่ายอ่ะมันคืออะไรอ่ะมันคือการที่ คุณไม่จำเป็นต้องมีสิ่งที่มัน สูงเกินไขว่คว้าหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่ามันเหมือนกับว่าบางทีการที่เราดิ้นรนเพื่อทำอะไรไปแล้วมันทำให้เราเหนื่อยมันเป็นภาระของเราอะบางทีเราอาจจะต้องกลับมาให้ความสำคัญกับความเรียบง่าย และอยู่อย่างสบายๆหรือปล่อยวางความคิดที่มันแบบว่าเครียดลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออีกในนึงหากคุณอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ขอให้คุณตั้งใจทำอ่ะมันมันดูเหมือนมีความสำเร็จอยู่นะ ก็สำหรับกลุ่มนี้ ความจริงแท้ในใจคุณตอนนี้คือขอให้คุณมองหาความเรียบง่าย ซึ่งความเรียบง่ายของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็คือการอยู่สบายๆไม่ต้องมีภาระอะไรเพิ่มเติมปลดปล่อยภาระนั้นคือความเรียบง่ายกับบางคนคือทำอะไรก็ได้ที่ฉันมีความสุข มันอาจจะไม่ยุ่งยากอีดุงตุงนางมันอาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่ทำให้คุณมีความสุขนี่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เรียบง่ายของคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้จิตใจของคุณเข้มแข็งเบิกบานและมีความสุขนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สี่กองสุดท้ายของเราแล้วในวันนี้ หัวข้อของเราก็คือมีความจริงแท้อะไรในใจคุณที่รอการเปิดเผยและรอให้คุณเห็นความสำคัญอยู่นะคะ คุณได้การ์ดอันนี้เราใช้การ์ดที่ชื่อว่า Home นะคะ เป็นการ์ดที่เหมือนกับ Home คือบ้านที่อยู่ภายในใจของเรานะ ลองดูว่ามันมีสิ่งอะไรที่อยู่ในใจของเรา คุณได้คำนี้ค่ะ Enthusiasm เป็นความแบบความกระตือรือร้น เขาบอกว่าจงปลุกพลังภายในเพื่อออกเดินทางไปสู่เป้าหมายไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ด้วยความสนุกสนาน อุปสรรคที่เกิดขึ้นกับคุณเป็นเพียงสิ่งที่ท้าทายเพื่อพัฒนาทักษะและเพิ่มพูนประสบการณ์ในชีวิตเพื่อให้มันดีกว่าวันเก่าๆ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เออไม่ค่อยเหมือนกับสามกลุ่มที่ผ่านมาเลย มันดูมี energy ของความแบบมีพลังงานอยากทำอะไรอยากทำงาน คุณ คุณเหมือนเด็กจบใหม่ที่มีความรู้ความสามารถมาก คุณอยากจะแสดงตัวตน แสดงศักยภาพให้ทุกคนได้เห็นนะคะ เพื่อที่คุณมีความหวังว่าคุณจะสามารถมีความมั่นคงในชีวิต มีบ้าน มีเงิน มีรถ เพื่อครอบครัวของคุณ ต่างๆเหล่านา แต่ว่าความจริงแท้อย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่คุณทำนั้นน่ะ ถ้าคุณรู้สึกแบบว่ามันไม่มีความสุขหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้คุณไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้นานๆนะคะ คุณอาจจำเป็นต้องใช้ความกระตือรือร้น อันนี้เป็นความกระตือรือร้นที่จะช่วยสนับสนุนให้คุณไปถึงฝั่งฝันที่คุณคาดหวังได้ว่าคุณจะเป็นที่พึ่งของครอบครัว คุณจะมีครอบครัวที่มีความสุข เมื่อคุณมีสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นมีความมั่นคงต่างๆนานา แล้วก็มันดูเหมือนมีมีความสำเร็จมีคนช่วยเหลือมันมันดูมีความสมหวังอยู่อันนี้เป็นรูปของเทวดานะ ก็ ถ้ากลุ่มนี้เราคิดว่าหากสิ่งที่คุณอยากทำและคุณตั้งแผนไว้ก็ขอให้คุณวางแผนดีๆ เพราะอันนี้มันดูรูปเหมือนกับ คุณเป็นคนมีความสามารถแหละ ก็คุณก็เป็นคนเก่งด้วย อันนี้คือเหมือนกับ สัตว์สี่ชนิด หงส์มังกรเต่าเสือที่ มีความแบบ มีความเก่งในแต่ละด้านนะคะ คุณอาจจะมีความสามารถหลายๆด้านด้วย เพราะฉะนั้นลองหาดูว่าคุณทำสิ่งไหนได้ดีนะ ด้วยความรู้สึกที่มีความสุขสนุกสนานทำแล้วก็มีความกระตือรือร้นนะคะ ก็จะทำให้คุณสำเร็จได้ แต่ว่าให้ระวังนิดนึงว่า <laughs> คนนี้คือเหมือนเขา ดูจากเสื้อผ้าเขาก็เป็นคนธรรมดา แต่เขามีความฝัน เยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นก็ ต้องระวังกับสิ่งที่จินตนาการมากเกินไปด้วยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กลุ่มนี้นะ ใช้ความกระตือรือร้น ในสิ่งที่คุณอยากทำ ขอให้จิตใจของคุณเข้มแข็งเบิกบานและมีความสุข ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สี่ กองสุดท้ายของเราแล้วในวันนี้ หัวข้อของเราก็คือ มีความจริงแท้อะไรในใจคุณที่รอการเปิดเผยและเราให้คุณเห็นความสำคัญอยู่นะคะ คุณได้การ์ด อันนี้เราใช้การ์ด ที่ชื่อว่า Home นะคะ เป็นการ์ดที่เหมือนกับ Home คือบ้านที่อยู่ภายในใจของเรานะ ลองดูว่ามันมีสิ่งอะไรที่อยู่ในใจของเรา คุณได้คำนี้ค่ะ Enthusiasm เป็นความแบบ ความกระตือรือร้น เขาบอกว่าจงปลุกพลังภายในเพื่อออกเดินทางไปสู่เป้าหมายไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ด้วยความสนุกสนาน อุปสรรคที่เกิดขึ้นกับคุณเป็นเพียงสิ่งที่ท้าทายเพื่อพัฒนาทักษะและเพิ่มพูนประสบการณ์ในชีวิตเพื่อให้มันดีกว่าวันเก่าๆ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เออไม่ค่อยเหมือนกับสามกลุ่มที่ผ่านมาเลย มันดูมี energy ของความแบบ มีพลังงานอยากทำอะไร อยากทำงาน คุณ คุณเหมือนเด็กจบใหม่ที่มีความรู้ความสามารถมาก คุณอยากจะแสดงตัวตน แสดงศักยภาพให้ทุกคนได้เห็นนะคะ เพื่อที่คุณมีความหวังว่าคุณจะสามารถ มีความมั่นคงในชีวิต มีบ้าน มีเงิน มีรถ เพื่อครอบครัวของคุณ ต่างๆเหล่านา แต่ว่า ความจริงแท้อย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่ คุณทำนั้นน่ะ ถ้าคุณรู้สึกแบบว่ามันไม่มีความสุขหรืออะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะ ทำให้คุณไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้นานๆนะคะ คุณอาจจำเป็นต้องใช้ความกระตือรือร้น อันนี้เป็น ความกระตือรือร้นที่จะช่วยสนับสนุนให้คุณไปถึงฝั่งฝันที่คุณคาดหวังได้ว่าคุณจะเป็นที่พึ่งของครอบครัว คุณจะมีครอบครัวที่มีความสุข เมื่อคุณมีสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นมีความมั่นคงต่างๆนานา แล้วก็มันดูเหมือนมี มีความสำเร็จ มีคนช่วยเหลือ มัน มันดูมีความสมหวังอยู่ อันนี้เป็นรูปของเทวดานะ ก็ ถ้ากลุ่มนี้เราคิดว่าหากสิ่งที่คุณอยากทำและคุณตั้งแผนไว้ก็ขอให้คุณวางแผนดีๆ เพราะอันนี้มันดูรูปเหมือนกับ คุณเป็นคนมีความสามารถแหละ ก็คุณก็เป็นคนเก่งด้วย อันนี้คือเหมือนกับ สัตว์สี่ชนิด หงส์มังกรเต่าเสือที่ มีความแบบ มีความเก่งในแต่ละด้านนะคะ คุณอาจจะมีความสามารถหลายๆด้านด้วย เพราะฉะนั้นลองหาดูว่าคุณทำสิ่งไหนได้ดีนะ ด้วยความรู้สึกที่มีความสุขสนุกสนานทำแล้วก็มีความกระตือรือร้นนะคะ ก็จะทำให้คุณสำเร็จได้ แต่ว่าให้ระวังนิดนึงว่า <laughs> คนนี้คือเหมือนเขาเอ่อ ดูจากเสื้อผ้าเขาก็เป็นคนธรรมดา แต่เขามีความฝัน เยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นก็ ต้องระวังกับสิ่งที่จินตนาการมากเกินไปด้วยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กลุ่มนี้นะ ใช้ความกระตือรือร้น ในสิ่งที่คุณอยากทำ ขอให้จิตใจของคุณเข้มแข็ง เบิกบานและมีความสุข ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ